กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องเอกคนบ้าหวยรวยแน่นอน มีใครที่ยังไม่กดติดตามบ้างจ๊ะก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกันไว้เลยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยที่สำคัญกดกลิ้ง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 กระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะข้อมูลในทีข้อมูลดีๆแนวทางดีๆนะคะที่น้องเอกได้นำแบ่งปันเสมอนะ วันนี้นะคะจะมาคำนวณนะคะมาคิดนะคะเป็นแนวทางท่านผู้ชมนะคะสำหรับนะคะแนวทาง รัฐบาลนะคะบนตรงนะคะบนตรงและเลขตัดนะคะทุกๆเลขตัดนี้คือจะบอกว่าตั้งแต่วางมานะคะตั้งแต่ต้นปีเนาะตั้งแต่ต้นปีก็คือมกรานั่นแหละ เนาะก็ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะแต่ รัฐบาลบนตรงนะคะก็หลุดมายาวๆนะแต่งวดที่แล้วคือเข้า22เนาะยินดีด้วยมีใครได้กันไหมงวดที่แล้วมีใครถูกกันบ้างไหมคะมีใครถูกกันบ้างไหม นะคะถ้าถูกกันแล้วนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะบอกกล่าวกันได้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะเพราะช่องเราไม่แบบว่าเรียอะไรแน่ๆเลยนะคะของเราเป็นช่องแบ่งปันนะช่องให้ด้วยใจนะคะรับชมไปด้วยกันใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะใครบอกว่าอุ้ยเยอะไปนะคะถ้าแม่นจริงขอเม็ดเดียวนะคะต้องรับชมแนวทางที่อื่นนะคะเพราะว่าแนวทางที่นี้หนูบอกเสมอเนาะให้เล่นแต่บนตรงอย่างเดียวนะคะหนูทำให้36บน36วนนะคะ36ตัวบนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะตามจริงเป็น15ตัวนะแต่หนูปรับให้พร้อมเล่นแต่บนอย่างเดียวมาก็คือมาไม่มาก็คือไม่ต้องคิดมากอะค่ะเพราะว่า อย่างน้อยเราก็มีฮานอยพี่ๆทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นขนมไปแล้วนะเป็นอาหารที่เราต้องกินทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมคะฮานอยเนาะอ่ะก็รัฐบาลกับลาวนะคะเป็นแค่ขนมหวานนะคะที่เรา เขาเรียกว่าเราต้องกินอะไม่กินก็ขาดไม่ได้เขาเรียกว่าขนมหวานนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะต้องมีนะต้องมีนะคะในแต่ละมื้อนะคะก็เหมือนกันนะคะลาวมาแล้วนะคะหรือว่ารัฐบาลนะคะ เหมือนขนมหวานเหมือนกันนะคะขาดไม่ได้นะคะขาดไม่ได้นะคะอ่ะแต่ก็ต้องมีใช่ไหมคะวันนี้นะคะแนวทางเรานะคะจะให้พี่ๆรับชมอย่างจุใจแน่นอนนะคะก็แนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับเลขนะคะที่ขอนะของเจ้าแม่กฤษณานะคะหลายๆท่านชื่นชอบมากๆเลยนะคะ FC เจ้าแม่นะคะหนูก็เมื่อวานหนูไปขอให้แล้วนะคะเมื่อวันก่อนเนาะลงคลิปไปแล้วไปรับชมด้วยใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะเลขเดียวกันหรือเปล่านะคะมีเลขที่หนูวางหรือเปล่านะคะรับชมกันดีๆรับชมกันดีๆนะคะอยู่ที่ดวงแต่ละบุคคลด้วยนะคะอย่างงมงายทุกอย่างอยู่ที่ใจเราอยู่ที่ความศรัทธาของเรานะคะความเชื่อไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะอยู่ที่ท่านผู้ชมของแต่ละบุคคลจริงๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยในแต่ละอย่างนะคะที่ หนูบอกไปหนูบอกเสมอเนาะหนูไม่ใช่คนแม่นหนูไม่ใช่อาจารย์ที่แม่นนะคะหนูเป็นแค่แนวทางอยากจะแบ่งปันนะคะแนวทางพี่ๆนะคะเนาะให้รับชมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจดกันไว้ด้วยนะคะหลายๆท่านคอมเมนต์ด้านล่างไม่ต้องจดด้านล่างค่ะนะคะนะหนูยังทุกคนเขามีเวลาเขาต้องมีทำงานกันหมดแหละค่ะแต่หนูก็ยังมาทำให้พี่ได้รับชมเลยเนาะก็อยากให้พี่ๆรับชมแล้วก็จดของส่วนตัวเลยนะคะไม่ต้องมาคอมเมนต์ด้านล่างนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอมีคำคมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะขอมีคำคมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเนาะ มาค่ะใช้ชีวิตนะคะในแบบที่คุณตั้งใจไว้นะคะไม่ว่าจะเจอนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเจออะไรนะคะจะต้องเหนื่อยแค่ไหนต้องล้มแค่ไหนมากแค่ไหนนะคะแต่สุดท้ายนะคะเราก็จะลุกขึ้นได้นะคะจะแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะท้อได้เหนื่อยได้แต่อย่าสิ้นหวังนะคะขอให้ทุกท่านนะที่รับชมหนูนะขอให้สู้ๆกันต่อไปนะบางคนมีหมดแหละนะคะมีหมดแหละท้อบ้างสิ้นหวังบ้างนะคะแต่เรายังไม่ต้องอย่าหมดกำลังใจนะคะจงสู้ๆต่อไปนะคะมีน้องเอ๋นะน้องบูมนะคะเป็นกำลังใจพี่ๆเสมอเนาะ อ่ะวันนี้ แนวทางของเราอย่างที่บอกนะคะหนูขออธิบายรับชม FC ใหม่ก่อนอธิบาย FC ใหม่ก่อนนะคะ FC ใหม่ค่ะทุกคนนะคะใคร FC ใหม่กด1เลยค่ะนะคะนะ แนวทางรัฐบาลบนตรงทำไมถึงเรียกรัฐบาลบนตรงก็คือเล่นแต่บนตรงเดียวล่างไม่ต้องไปยุ่งนะคะก็มี36ตัวบนมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด6ชุดนะคะ6ชุดนะคะมีชุด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5แล้วก็ชุด6ชุด6ทำไมต้องมีชุด6เป็นตัวกันนะคะเป็นตัวกันก็อย่างที่งวดที่แล้วที่ผ่านมาออกเบิ้ลนะคะชุด6เป็นชุดเบิ้ล ชุดเบิ้ลเนี่ยสามารถเอามาจับวินได้3ตัวนะคะถ้าไม่เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะโอกาสมาไหมลองดูนะคะอยู่ที่ คือหนูไป fix ไม่ได้ว่าต้องออกอะไรนะถ้าหนูรู้ขนาดนั้นหนูรวยแล้วนะคะเนาะอ่ะมาค่ะเราไปดูซิคะแล้วก็เลขตัดลืมอธิบายเลขตัดนะเลขตัดคือเลขที่รัฐบาลนะคะน่าจะไม่มานะคะทั้งหมดของ บนอะน่าจะไม่มาก็คือตัดก็คือในการลงทุนก็จะน้อยลงนะคะน้อยลงน้อยชุดลงนะคะสำหรับ FC เก่าคงรู้แหละนะพี่ๆหลายท่านบอกว่าพี่ไม่รอหรอกแนวทางน้องเอ๋พี่รอแค่เลขตัดเลขเดียวใช่ไหมคะขอบคุณมากๆนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับแนวทาง 16 มีนา 2564 รัฐบาล ออกอะไรคะ 422 และออก 19 นะคะเนาะก็เข้า 22 นะคะกันไปเลยนะคะตัดดับ 5 ผ่านนะคะยินดีด้วยค่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อยสิคะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย ลุยกันต่อนะคะวันนี้อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงนะคะเนาะหลังจากที่ไม่ได้พูดมาเยอะนะคะวันนี้ขอพูดเยอะสักนิดนึงรัฐบาลประจำวันที่1เมษายนนะคะ2564นะคะชุดที่1 3 4 4 3 3 5 5 3 4 5 5 4ชุดที่2 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1ชุดที่3ค่ะ6 5 5 6 6 4 4 6 6 3 3 6 3แล้วนะชุดที่3แล้วนะเราจะเข้าสู่นะคะชุดที่4กันแล้วนะคะทันกันหรือเปล่าคะไม่ทันก็ต้องทันละค่ะลุยกันต่อนะคะสำหรับแนวทางนะคะชุดที่4 2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2ชุดที่5 1 2 2 1 6 1 1 6 6 2 2 6ชุดที่6นะคะชุดสุดท้ายนะคะเดี๋ยวบอกแนวทางกันต่อนะคะ3 3 1 1 6 6 5 5 4 4 2 2นะคะ2 2งวดที่แล้วมาอาจจะตัดออกก็ได้นะคะแล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆเลยนะคะหนูวางตามแนวทางนะคะที่หนูทำได้นะคะและจะบอกเลยว่า ทำไมถึงต้องเล่นบนตรงนะคะทำไมถึงต้องเล่นบนตรงเพราะว่าการลงทุนน้อยสำหรับหนูนะสำหรับหนูว่าลงทุนน้อยน้อยมากๆเลยก็36ตัวบนนะคะก็เล่น36ตัวบนก็ถ้าสมมติ10บาทนะคะก็360เองนะการลงทุนแค่นั้นเองไม่ได้ไปมากกว่านี้เลยนะคะถ้าเรามีใจเดียวนะคะเล่นแค่ บนตรงอย่างเดียวนะคะลงทุนแค่360เห็นไหมคะน้อยมากๆเลยนะโอกาสแบบเราไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายแค่ค่าข้าวพอนะคะเราไม่จำเป็นต้องเล่นให้รวยนะคะเล่นให้ค่าข้าวค่าขนมพอนะอย่าซีเรียสมากมายนะคะเนาะและรัฐบาลตัดดับบนประจำงวดที่1เมษายน2564นะคะตัดดับ9นะคะวันนี้ลองดูนะคะนะจากการคำนวณหนู9จะไม่มาแต่เราไม่มีใครบอกได้นะมาไม่มาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันวันที่1นะคะเมษายนนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้น้องเอกขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะขอทุกท่านร่ำรวยเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ